เฮ้ย กล้ากัดบอจักรยานฉันเหรอ จะหนีไปไหน มานี่เลย ทีหลังอย่าทำอีกนะ ดูสิขาดหมดเลย น่ามาก
น้องทำอะไรอ่ะ
ก็ไดกี่อ่ะมันกัดเบาะหนูขาดหมดเลยอ่ะดูดิ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
หนูตัดการมันไปแล้ว
อ๋อ ถึงว่านอนหงอยเลย นี่จะซื้อ popit มาให้แล้ว
โหเจ๊หนูกำลังอยากเล่นอยู่พอดีเลยหนูเห็นน่ะใน YouTube อ่ะเขาเล่นกันเยอะเลยอ่ะ
เออ แล้วพี่ชิวกับชีต้าไปไหนอ่ะ
อ๋อหนูเห็นยิงหนังกระติกอยู่หลังบ้านอ่ะ
เดี๋ยวไปตามเล่น popit กันดีกว่า มาเล่นยังไงยังไม่รู้เลยงั้นเดี๋ยวเจ๊ไปวางก่อนนะ ไปเลยน้องไป
พี่ชิวให้โอกาสพี่ชิวเปิดก่อนเลย
จะดีเหรอ เราไม่ได้ยิงไงชิต้า
จะยิงโดนหรือเปล่าไหนไหนยิงดิยิงดิ
โอ้เองแล้วกัน
ไหนไหนไหนอ่ะ เงียบกิ๊บมาไปดูหนู
โห พี่ยิงไม่โดนเลยเหรอ
เห็นไหมหนูบอกแล้ว เป็นไงดูลูกหนึ่ง
อุ้ย
มาเดี๋ยวลูกต่อไป
โอ้ยโคตรแม่นเลยว่ะ
ถ้าพี่ชิวอยากยิงได้เงี้ยมาดูสอนให้
โหอาจารย์รับผมเป็นศิษย์ด้วยอาจารย์
งั้นพี่ชิวไปตั้งเลยหนูสอนให้
นะครับอาจารย์ เสร็จแล้วครับอาจารย์
เอ๊ะใครซื้ออะไรมาเนี่ย เอ้านี่มันที่ทำน้ำแข็งนี่ น่ารักดีเอาไปทำน้ำแข็งดีกว่า เออ สีสวยดีแฮะแปลกดี
เล่นอะไรกันอ่ะสองคนนั้นอ่ะ
พวกพี่อ่ะกำลังฝึกยิงหนังสติ๊กกันอยู่ชีต้ายิงโคตรแม่นเลย
เฮ้ยเขาซื้อ popit มาแล้วอ่ะไปเล่นกัน
ใช่พี่ไปเล่น popit กัน
อืมพี่ชิวไปไปเล่น popit กันปะ
อืม
มามามา
แต่ค่อยฝึกหลังแล้วกันเนาะ
อืมเจ๊แล้วว่าแต่มันเล่นยังไงอ่ะ
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไหนเจ๊ popit อยู่ไหนอ่ะ
ขอให้ไว้อยู่บนโต๊ะอ่ะ
ไหนป๊อปผิดอ่ะ
อืม
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
ก็เจ๊วางไว้ตรงโต๊ะนี่นา แล้วมันจะหายไปไหนอะ
ใช่ก็เจ๊ไว้ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยลืมไปไหนเปล่า
บ้าไม่ได้ลืม
หาอะไรกันน่ะเด็ก
ค่ะ popit อะแม่
ๆอะไรนะอะไรอิดอิด
ที่มันเป็นสีสีอะแม่ รูปเรากับรูปไอติมอะ
ที่มันสี่ลูกอ่ะแม่หนูซื้อมาสี่ชิ้นอ่ะหนูวางไว้บนโต๊ะอ่ะ
อ๋อที่วางไว้บนโต๊ะที่ทำน้ำแข็งอะเหรอ
ฮะ
แม่เอาไปทำอะไรนะ
อย่าบอกนะว่า
แม่เอาไปทำน้ำแข็งอะ
เออก็มันเป็นที่ทำน้ำแข็งอะแม่ก็ไปทำน้ำแข็งดินู่นอยู่ในตู้เย็นอะ
อะไรนะแม่
แม่เอาไปทำน้ำแข็งเหรอ
อยู่ตู้เย็นเหรอ
แม่คิดได้ไงอะไปดิ
อะไรของเด็กๆเนี่ยก็ซื้อที่ทำน้ำแข็งมาก็ต้องเอาไปทำน้ำแข็งดิ
โหแม่มาแช่ไว้ในนี้หมดเลยอ่ะ
มาก่อนเร็ว เย็นแล้วมั้งเนี่ย
มาชิต้าไปเทน้ำออกเร็ว
โอเคโอเคโอเค
อืมพี่ชิว
โห
แม่คิดได้ไงเนี่ย เอามาทำน้ำแข็งเปียกหมดเลย
นั่นดิสงสัยแม่ไม่รู้จักมั้ง ว่าแต่มันเล่นไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะเห็นใน YouTube เขาเล่นกันกำลังฮิตเลย
อืมหนูก็เห็นเหมือนกันใน YouTube อ่ะเขาเล่นกันเพียบเลยใน TikTok ก็มี
หนูเห็นเขากดกันอย่างเนี้ย
แค่นี้เหรอขิงละกี่บาทอะแพงไหมอะ
อ๋อ ก็แผ่นสามสิบสี่สิบห้าสิบอะมีหลายราคา
มาเล่นได้แค่นี้จริงเหรอเจ๊
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่ามันเล่นยังไง ถามคุณดูดีกว่า ถ้าใครรู้ว่ามันเล่นยังไงอะก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ
ใช่ครับพวกเราเล่นไม่เป็นเลยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
ใช่ครับคอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับ
อ้าวแล้วมันไม่ใช่ที่ทำน้ำแข็งหรอแม่ก็คิดว่าที่ทำน้ำแข็ง
ไม่ใช่ค่ะแม่ มันเป็นของเล่น
อืมใช่แม่คิดได้ไงเอาแช่ตู้เย็นอะ
อืมแม่คิดได้ไงเนี่ย
อืมคิดได้ไงเนี่ย
อ้าวแม่จะไปรู้เหรอก็เห็นมันสวยดีแล้วมันก็เป็นหลุมๆเลยอย่างหนึ่งอะน้ำแข็งมันก็หมดแล้วด้วยก็เลยมาแช่ซะเลย
แม่ก็คิดได้เนาะ
อืม
เออจะไปรู้อ่าไหนเล่นยังไงอะ
เนี่ยแม่ก็มัน
ลองดูสิ
เนี่ย
ก็เล่นกดกดเนี่ยแม่
อืมเห็นเขาเล่นกันแบบนี้อ่ะ
อืม
เนี่ยแม่ทำแบบนี้ได้ด้วย
กดเนี่ยเหรอ แค่เนี้ยเหรอ
ใช่แม่
มันมีเสียงด้วยนะแม่เนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ เนี่ย เนี่ยแม่ดูนะ
อืม
อย่างนี้
มันจะฟินฟินนะแม่
แค่เนี้ยกดกด
เดี๋ยวพวกเราเล่นไม่เป็นเดี๋ยวคนดูเขาก็คอมเมนต์บอกหน่อยมั้ง
เหรอ
อืม
อืมอืมอืม
เนี่ยแม่ทำแบบนี้ได้ด้วย